พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายคอนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้ยไม่ก็จักว่าเป็นจังไดดอกจักมันสิฟังได้คือบ่เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
จักสิดังบ่ดังอีกดอกติ
ก็ เออก็สิขอให้เอ่อเสี่ยเพิ่น บอกแห้งๆนะครับเด้อถ้าเสียเสียงบ่ถ้าเสียไม่ผมบ่ดี
ครับครับ ครับ
คือตอนนี้ย่ำผมทดลองมันออกพี่น้องเฮาแต่ว่าย่ำผมเอ่อมาใส่จริงนะบางคลิปก็ออกบางคลิปก็บ่ออกนะครับตอนนี้กำลังรวบรวมทุนอ่าสิไปดาวไม้อยู่พี่น้องเฮา <laughs> อ่านี่นี่นี่พาพี่พาน้องมาเบิ่งควายสายพัฒนาพี่น้องเฮาอ่าเป็นควายตัวดีนะครับทุกตัวเลยพี่น้องเฮามื้อนี้นะครับแล้วก็ราคาอ่าก็สิแบ่งปันเนาะ
พอฟัง ครับ
พ่อฟังก็ห้องไปก็ให้พี่น้องต่อเอาเนาะ
ครับครับ
ต่อได้คือเก่าพี่น้องเฮาเอามาหูจักกับเจ้าของมันซะก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำแนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเขาฟังแน่
ผมเสี่ยปัญญาคนเก่าคนเดิมครับ
นี่พี่น้องเฮา
ครับ บ้านวังทองหมู่เจ็ด
ครับ
ตำบลห้วยเตยอำเภอกุลังครับผมจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับ นี่ เสี่ยปัญญาพี่น้องเฮา
ครับ
ไป
วันนี้มีมาสามตัวครับ
สามตัว
ครับ
มาเปิดแบ่งให้พี่น้อง
เปิดแบงค์พี่น้อง
เป็นควายสาว
เพื่อสาว
เป็นควายสาวสาวคนอื่นสาวหน่อยเนาะ
ครับสาวหน่อย
สาวรุ่นรุ่นเนาะ
ครับ
สาวหน่อยสาวรุ่นรุ่นพี่น้องเฮามาสู่พี่สู่น้องแล้วก็แม่แม่ท้องมาครับ
แม่ท้องแม่นึงครับ
นี่พี่น้องเฮามื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ได้มีควายใหญ่ควายสูงมาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องดอกแต่ว่าเพิ่นเป็นควายสายพัฒนาเป็นควายอนาคต
ครับ ครับ
นะครับมาเปิดสู่พี่สู่น้องพี่น้องเฮานี่ขอเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไปนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าเจ็ดสองห้า
เก้าเจ็ดสองห้า
หกแปดหนึ่ง
หกแปดหนึ่ง
ครับเบอร์เก้าครับเบอร์เก้า
นี่พี่น้องเฮา เบอร์จักสิถือคือบ่บ่เนาะ
ถือครับถือ
ถืออยู่ดิ <laughs> แน่นอนครับเอาจุ้ยพุ่นเลยครับบัดนี้จุ้ยพุ่นเลยบัดนี้ อ่า
เบิ้งเอาครับเบิ้งเอาลูกบิ๊กเบิร์ดครับลูกบิ๊กเบิร์ดตัวนี้
นี่ ลูกลูกบิ๊กเบิร์ดพอเขาเป็นบิ๊กเบิร์ดป่ะ
พอเป็นบิ๊กเบิร์ดครับ
นี่บัดนี้แม่เพิ่นเลยครับเป็นทางไหน
แม่สาย แม่สายอุทัยครับ
ไม่ พี่น้องเฮาพุ่นนะ
ลำตัวดี
ได้ เอายืนบัดนี้ยืนให้พี่น้องเบิ้งคักบัดนี้
เปิด
โอ้ เป็นไดพี่น้องเฮาความยาวพี่น้องเฮา
เบิ้งเอาครับเบิ้งเอา ครับ
ความยาวนะครับแข้งขา
งานยาวครับอยู่
อายุเท่าไหร่ครับนี่
อายุปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง
ครับ
ความสูงเด้ครับ
ร้อยยี่สิบกว่าแน่นี่แหละครับ ร้อย
ยี่สิบยี่สิบกว่าแน่
ครับยี่สิบสามครับ
กว่าแน่ปันไดเหรอ
ยี่สิบสามครับยี่สิบสาม
ประมาณยี่สิบสามเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องเฮา อายุปีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าควายทางอุทัยเพิ่นนี่เพิ่นก็สิไปสัตว์ไปใหญ่ไปสูงอยู่ประมาณสองปีเนาะ
ครับ
คือควายอุทัยนี่เพิ่นสิเป็นควาย แต่น้อยนี่ก็สิใหญ่สาจักน้อยพี่น้องเฮาแต่ว่าบัดเพิ่นสิไปสัตว์บัดตอนเพิ่นเป็นสาวนะครับพุ่นน่ะโอ้ย ลำตัวลำชิ่งไหมพี่น้องเฮา โอ้ถ่ายเทยพี่น้องครับเบิ่งเอาพุ่น
แผ่นหลังนอนได้
แผ่นหลังนอนได้
<laughs> ครับ
ความยาวนี่ครับอีหลีพี่น้องครับพุ่นน่ะ
รวมยาวครับ
แข้งขาดี
ครับ
เล็บนี่ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
ครับเบิ้งเลยครับเบิ้ง
อ่าเบิ่งเอานะครับเล็บแข้งขากระดูกกระเดี่ยวขาใหญ่ พุ่นน่ะต้นโตดีมาเบิ่งเขาเพิ่นบัดนี่ มาเบิ่งทางเขาเพิ่นบัดนี่ นี่พี่น้องเฮาเขาบ่ทันเหลี่ยมเด้อพี่น้องเด้อนะครับเขาบ่ทันเหลี่ยมเขากลมๆอยู่นะพี่น้องเฮา นี่นะครับ เขาบ่ทันบ่ทันเหลี่ยมเลยพี่น้องเฮาหนึ่งปีเนาะ
ครับครับ
นี่พี่น้องครับ หัวบักย่างโหนกเลยพี่น้องครับโอ้ลำตัวยาวมื้อนี้ไทยใส่แดดพี่น้องเฮา จัดๆเลยล่ะแดดก็ได้ แต่ว่าตอนนี้มันบด <laughs> ควายก็เลยฮ้อนเลยเศร้าพี่น้องเฮานี่ โอ้ย เนื้อตัวดีปะนี่ได้กินหัวอาหารบ่เนาะครับ
บ่ครับบ่ครับ
บ่ได้กินเนาะ โอ้ปาดโถ
ครับ เงินเอาไปเติมรถไถเมื่อละไม่ได้ซื้อหัวหันนี่ด้วยหรอกครับบ่มีเงินซื้อหรอก
<laughs> เงินเอาไปเติมน้ำมันไถให้ไถหน้าแล้ว
ครับ
ปาดโถพี่น้องเฮา บอกแล้วตัวว่าจะเฮ็ดหลายแนวจะเฮ็ดหลายแนว <laughs> โอ้ควายน้อยอยู่เนาะ
ครับ
ควายน้อยอยู่พี่น้องเฮาแต่ว่ามันแข็งใหญ่พี่น้องครับ
ครับ
เอ่อเนื้อหนังดีเอิกกวางไล่กวางตัวนี้เกิงเนาะ
ครับ
บาดนี้มาเบิ่งแผ่นหลังเพิ่นพี่น้องเฮาบัดนี้
ครับ
พูดน่ะ เท่าไหร่กว่าค่าเพิ่นเว้าไปนี่
หกหมื่นกว่าบาทครับ
กลัวหลายปานใดกลัว
หกสิบห้าครับ
หกหมื่นกับห้าพัน
ครับผม
มี พี่น้องคันแม่นว่างปีกายปีก่อนมึงเด้ควายตัวนี้ครับ บ่รอดเด้อครับควายควายตัวนี้บ่รอดแสนครับปีกายปีก่อนนี่ผมบอกเลยนะครับ วันนี้มันเลยกลายเป็นหกหมื่นห้า
ครับหกหมื่นห้าครับ
ราคานี้คุยได้บ่
คุยได้ครับ
คุยได้อีก
ครับ
เอาพี่น้อง ผู้ใดหาสายพัฒนาอยู่เด้อพี่น้องครับตัวนี้บ่ผิดหวังเลยบานนี้มาเบิ่งที่เด็ดหางบานนี่
เบิ่งหางผัวนี่
หางผัวใหญ่เงาหางใหญ่ท้ายเต็มดี นะครับเบิ่งหางตำนี้มีบ่ครับนี่
บ่ครับ
บ่มีเนาะ
บ่มีครับ
ป๊าดหางมาจับสูงข้างในแถวโอ้ยพี่น้องเฮาควายปีหนึ่งนะครับ แต่ความสูงเพิ่นก็บ่นี่ดอกแต่ว่ามันแหงได้ยาวเนาะ
ครับ
ได้ลำโตยาวได้ลำคิงดีพี่น้องเฮาเลี้ยงง่ายตัวควายแบบนี้เนาะ
เลี้ยงง่ายครับ
อืมพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ มาหันหน้าเบิ่งอีกแน่บัดนี้
อ่ามาดูมา
นั่นเอายืนฮะนี่สิเบิ่งทางเขาพุ่นนะครับบัดนี้
นั่น
แท่งออกปานหยังบัดเนาะ
ครับ
พวกพี่น้องเอากลมลงหน่อย เออโอ้มีขวัญอันนี้พร้อมตัวนี้ไหม
ครับ
เห็นบ่ขวัญถัดมาลามีบ่
ครับ มีครับ
พี่น้องเฮาเบิ่ง ขวัญอ่าพญานางแทนหาบเงินหาบทองมี
ขนหา หาแบก
ตกสวงตกสวาบมีพี่น้องครับโอ้ได้การเลย พูดน่ะแน่นอนขนาดตำนี้บ่มี
บ่มีครับ
หกหมื่นหาผู้ใดได้มาเอาไป
ครับ
พูดน่ะ โอ้ได้การได้การได้การ เรียกหลายเนาะ
ครับ
มันมันฝนมันฝนลงถึง
ฝนลงครับ
ฝนลงแม่งเป็นแม่งเป็นเหลียกมันเลยหลายเนาะ
ช่วงนี้ ครับ
โอ้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับพูดน่ะความใหญ่ ความยาวนะครับเนื้อหนังแข้งขา เบิ่งครับอัตลักษณ์เพิ่นตาแต้มแก้มจ้ำหัวหมอท้องดีนะครับ อ่า ถุงเท้าขาวนะครับ กำไรหลังกำไรหนามีพี่น้องเฮาเบิ่งพุ่นน่ะ โอ้มีครบเลยไปมันกิน <laughs> มาบ้านนี้พี่น้องเฮาบ้าน
นี่ครับตัวที่สองครับ
ตัวที่สอง
ครับ
เป็นไดตัวนี้
ตัวนี้ลูกสร้างอุดรครับ
ลูกสร้างอุดร
ครับ
หอบขามาเกิดแล้วครับน้อยเนาะ
ครับ
ปาดจักเดือนครับนี่
กล้วยเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนเนาะ
ครับ
สูงเลยครับนี่
สูงร้อยยี่สิบห้าครับ
ห้วยสูงกว่าตัวหันอีกตัวนี่
ครับสูงกว่าตัวนั้นอีกครับ
ปื๊ดเจ็ดเดือนสูงกว่าตัวหันอีกเด้อพี่น้องเด้อนี่ปาดแขงขาลูกสร้างอุดร
ครับ
แม่เขาใหญ่ปานไหนเนาะครับนี่ตรงสิ
แม่สูงร้อยสี่สิบกว่าครับ
ร้อยสี่สิบกว่า
ครับ
พี่น้องเฮาเบิ่งเอา นี่พี่น้องครับนี่นี่ สายตานะครับต้องต้องเสียผมผมเสียอยู่ว่าอ่าเฒ่าเก่าโบราณนะครับเพิ่นหาควายเพิ่นสรรหาควายนี่ อ่าสายตาเพิ่นดีก็วัยรุ่นอยู่ดอกพี่น้องเฮาแต่ว่าเพียงแต่ว่าที่เพิ่นซื้อยากนะครับคือเพิ่นนึ่ง เพิ่นนึ่งนี่เพิ่นนึ่งนึ่งอยากนึ่งอยากเอาราคาแล้วก็
ครับ
นึ่งนึ่งนึ่งอยากเบิ่งอนาคตมันไปได้เนาะ
ครับ
ผู้เฒ่าเป็นหยังผมยังเปรียบเทียบใส่ผู้เฒ่าว่าตินี่พี่น้องเฮาอันนี้คืออ่าเสี่ยปัญญานี่ อ่าอีพ่อใหญ่เนาะเฒ่าพอเนาะ
ครับ ครับตัวพ่อ
เป็นนายห้อย
ในห้อยเก่า
นายห้อยเก่า
ครับ
ตั้งแต่สมัยไล่ควายไปขายลงไทยเห็นบ่
ครับมินบุรีนะครับ
มีนบุรีมองไปเคยไปนำเถาวะครับ
ครับ ก็เคยไปเที่ยหนึ่งอยู่ครับเป็นเด็กน้อยไปนำเพิ่น
อื มเป็นเป็นนิดหน่อยนี่แต่แต่สมัยนั้นเฮาได้ขี่รถไป
บ่ครับ
อื
ยางครับสมัยยาง
ม สมัยยาง
ครับ
ตั้งแต่พุ่นเลยติตั้งแต่สมัยนายห้อยทมิฬพุ่นเลยติ
ครับ <laughs> พูดแล้ว
โอ้ไล่ควายลงไปจังซั่นเลยบ่ครับตะกี้
ครับ
อันนั้นมันเป็นเลี้ยงอีหลีบ่ครับว่ามันเป็นเลี้ยงเบ้าโสเหรียญแม่นบ่
ไล่กล้วยไป เลี้ยงอีหลีครับบ่แม่นโม้โซกันเล่น
อื ม ป้าดพี่น้องเฮา
ตัด
อันนี้คือ
ตัดตัด
อีพ่อใหญ่นะครับอีพ่อใหญ่เอ่อออกออกซื้อเราเลยเนาะ
ครับ
อีพ่อใหญ่ไส้เด้อพี่น้องเด้ออีพ่อใหญ่ไส้นี่ อ่าถ้าพี่น้องอยากฮู้จักนะครับย้อนขึ้นไปเบิ่งคลิปผมตั้งแต่สี่ปีถึงห้าปีที่แล้วเนี่ยแต่สมัยผมถ่ายงัวนะครับ
ครับ
ผมเคยไปสัมภาษณ์เถาอยู่นะครับ
ครับ
ก็เถาเฮ็ดเบิดซุแนวพี่น้องเฮาตั้งแต่อ่า ซื้อโตเนาะ
ครับ
ซื้อโตควายซื้องัวซื้อควาย อ่าเฮ็ดเนื้อเฮ็ดหยัง พาสามพาสี่พาหยังเพิ่นก็ว่าไปเนาะ
ครับ
เฮ็ดเบิดซุแนวพี่น้องเฮาตั้งแต่สมัยอันเพิ่นเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่เราเป็นบ่าวน้อยเพิ่นเห็นบ่
ครับแต่พุ่นล่ะครับแต่
อื
มา ได้เมียเพิ่นก็แต่จริงงูควายตัวละบ่แพงเนาะครับเนาะตัวละ
ม
หกเจ็ดร้อยก็มีเนาะครับหมูตัวเถิกงี้หมูนี่
อื ม แต่สมัยตะกี้ผมถามเนี่ยมันควายมันใหญ่อีหลีติ
งี้ครับงี้
ใหญ่เนาะ
สูงท่วมหัวเลยครับ
ท่วมหัวแล้วเนาะ
ครับ
โอ้มัน
กล้วยเกียนกล้วยหยังเพิ่น
สมเพราะว่าสมัยตะกี้มันเป็นงูไอ้ควายงูควายใส่งานเนาะ
ครับกล้วยใส่งานเพิ่นตอนไว้มันมีกล้วยข้อแบบนี้ครับเพิ่นตอนไว้
อื ม ถ้าควายผู้นี่เพิ่นตอนไปหมดเลยบ่
ครับเพิ่นตอนไว้
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นใส่กล้วยไถไร่ไถนาเนาะ
อืมนี่พี่น้องเฮาไปอ่าไปเบิ่งไปนํพี่น้องเฮาแล้วก็ได้ความรู้ไปนํเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าอ่าเสี่ยปัญญาหรืออ้ายปัญญาเฮานี่เป็นจังซี่พี่น้องครับคือประวัติเก่าดั้งเดิมเพิ่นคือเฒ่าพ่อใหญ่นะครับอีพ่อเล่านี่ล่ะเป็นเป็นนายฮ้อยรุ่นโบราณเดี๋ยวนี้ยังมีชีวิตอยู่เด้อพี่น้องเด้อเล่ายังเว้าสู่ลูกสู่หลานยังยังเว้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่
ครับมีชีวิตอยู่
นี่พี่น้องเฮาไผอยากรู้เขามาศึกษานำเฒ่าใดนะครับง่วงควายตัวใดสิใหญ่บ่ใหญ่ มาปรึกษาเฒ่าใดเลยนะครับอันนี้คือลูกสร้างอุดร
ครับลูกสาวอุดร
อ่าลูกสาวสร้างอุดรเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เปิดไว้จักบาทครับตัวนี้
ไปหาหมื่นครับ
เอา แม่พี่น้องเฮา
เปิดราคาต่ำๆไว้ครับ
แต่ว่าเป็นควายอนาคตเนาะ
ครับเพื่ออนาคต
แม่เขาสูงเท่าไหร่ครับแม่เขา
สูงร้อยสี่สิบสามหมื่นครับ
โอ้พี่น้องเฮาเบิ่งเอา ควายน้อยเจ็ดเดือนแต่ว่าสูงกว่าตัววังหันแล้ว
ครับ ครับสูงกว่าตัวมัน
เป็นไดพี่น้องเฮาแต่ว่าเนื้อหนังเพิ่นมันมาเนาะ
ครับเนี่ยหนังมันมา
ออกนมสิครับนี่
เขาเพื่อออกนมมากก็สนเข้าเวิง พออาทิตย์ไปวูดดิครับนี่
วังไหนวังวันพุธวังหันบ่
ครับ
ควายเราสนเข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่มันก็สิลบเล็กน้อย
ครับ ก็ว่าท่านเป็นเสียกปานไหน
แต่ว่าคอขานี่เบิ่งเอาพี่น้องเฮาคอขาตั้งดีดีพี่น้องเฮาแล้วก็คอขาสูงขาใหญ่
ครับ
นี่นะครับพุ่นน่ะ น้ำตาไหลเลียนๆอยู่เพิ่นอยากกินนมที่เนาะ
<laughs> ครับ
โอ้ขาแม่เป็นได้พี่น้องเฮาควายเจ็ดเดือนแต่ว่าสูงก็ควายปีพี่น้องครับนี่ นี่นี่เพราะว่าสร้างอุดรนี่ก็เป็นควายที่สูงที่สุดในประเทศไทยเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
ร้อย อ่าห่วยว่าร้อย แปดสิบเท่าไรหรอบ่ <laughs> พูดนะพี่น้องเฮา เออได้การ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 
ครับมีใบมีหลอดครบหมดทุกตัวแหละครับ
อ๋อเอกสารเขามีถูกตัวเลย
ครับมีทุกตัวครับ
ตัวนี้สร้างอุดร
ครับ
ตัวแรกนั่นบิ๊กเบิร์ดเนาะ
ครับบิ๊กเบิร์ด
แต่ว่ามันได้ถือมาว่ามันว่าหันนี่
บ่ครับอยู่เถียงนาครับอยู่เถียงนาครับ
เอาอยู่ทางหน้าเอาบ่ไปยังบ่ไปยังแต่ว่ามีเนาะ
มีครับมีรับประกันเลย
อ่ารับประกันว่ามีพี่น้องเฮา
ครับ
รับประกันว่ามีเอกสารมีครบนะครับถูกตัวเลยเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องเฮาเกิดจากแมวร้อยสี่สิบกัวพี่น้องครับนี่
ครับ
แค่เจ็ดเดือนนะครับสูงร้อยยี่สิบห้าไปแล้วพี่น้องเฮา โอ้ได้การได้การได้การ ห้าหมื่น
ห้าหมื่นครับ
ราคาเปิดราคาห้อง
ครับ
ป๊าดตัวแน่นอนแน่นอนแน่นอนพูดนะ พี่น้องเฮาองค์คององค์คาองค์คององค์ขาองค์คออัตลักษณ์เพิ่นดี เขานี่บ่บ่ทันบ่ทันพอเครื่องหูเนาะ
ครับเบิ้นเครื่องหูอยู่ครับ
<laughs> เงาหางใหญ่พี่น้องเฮาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮาตอนนี้บ่มีเนาะ
ตำนี้ว่ามีครับตำนี้ว่ามี
ห้อยห้อยหยังไหนอยู่ดากอยู่ขาเพิ่นน่ะ
ห้อยมันบ่เป็นเสียกครับเสียก หัดขาถึงลวดน้ำ
อ๋อมองนี่เสียกห้อยเสียกหัดขาหน่อยนึงเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ถือลวดน้ำพี่น้องเฮา
ครับ
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังซำนี้มันเป็นแผลซำนี้หาย
ครับ ครับ
แป๊บเดียวไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เอาพี่น้องเฮามาเบิ่งตัวที่สามบัดนี้โอ้ แม่บอกแม่พันธุ์พี่น้องเฮา ไผหาควายทองนะครับตัวนี้เอาแนะนำมาเลยครับ
ครับอันนี้ ท้องบิ๊กเบิร์ดครับ
ทองบิ๊กเบิร์ด
ครับ
ในทองเป็นบิ๊กเบิร์ดเนาะ
ครับผม
จักเดือนแล้วครับนี่
ท้องหกเดือนครับ
หกเดือนโอ
ครับ
้
ตรวจท้องเรียบร้อยประกัน
ตรวจทองเรียบร้อยมีคลิปมียังให้พร้อม
ครับไม่คิดไม่พร้อม
นี่พี่น้องเฮา โอ้หางยาวตัวเนาะ
ครับ
เป็นควายเราอีสานเฮาบ่เห็น
ครับ
โอ้แต่ว่าใส่บิ๊กเบิร์ด
ใช้บิ๊กเบิร์ดไว้ครับ
ต้นโตดีพี่น้องเฮาลำโตลำคิงยาวนะครับเป็นควายข้อ ข้อยกข้อกายดีพี่น้องครับเบิ่งเอาพูน ผมทายทางนี้ย้อนแสง คือไปทางทายทางเก่าพี่ดอก <laughs> ย้อนแสงไหมมันบ่งามไหมพี่น้องเพิ่นสิบ่บ่ชัดเห็นบ่ชัด
มันจะว่ากล้วยคือว่าไข่เลยดี
นั่น เออจุงอีกครับจุงอีกเออให้พื้นดินทั้งพื้นดินเพิ่นบ่เสมอเด้อพี่น้องเด้อพื้นดินเพิ่นเป็นอ่าที่ที่ไฮที่เราเนาะ
ครับ
ที่ไฮพี่น้องเฮา นี่พี่น้องครับความสูงเพิ่นอยู่เท่าไหร่ก่อนครับนี่
ร้อยสามสิบครับ ร้อยสามสิบห้าครับผม
ร้อยสามสิบห้า
ครับ
พี่น้องเฮา พุ่น ประกันได้เนาะร้อยสามสิบห้าเนาะ
ครับประกันได้ครับประกันได้
อืมพี่น้องมึงเอานะครับพุ่นหลายปานใดคาเพิ่น
ห้าหมื่นกว่านี่แหละครับ
กลัวหลายปานใดกลัว
กว่า ห้าพันหกพันนี่ก็ได้หรอกครับ
<laughs> ห้าหมื่นห้าตีห้าหมื่นหกตีเท่าไหร่แท้เอา
ครับห้าหมื่นห้าก็ได้ไหม
เอาห้าหมื่นห้าพี่น้อง <laughs> มีพี่น้องเอากล้วยทองนะครับ
ครับ ครับ
ราคาแปะกันกับตัวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเอาห้าเทียมีผู้อยากยกไปจังซี่เป็นราคาพิเศษบ่
พิเศษก็ได้ครับ
ก็คือควายตัวนี้นี่ความสูงเพิ่นก็บ่มันควายสูงหลายเนาะ
ครับ
แต่ว่าพี่น้องเฮาได้ความยาวได้เนื้อหนังหางงามพี่น้องครับแล้วก็เป็นควายที่เป็นตาพัฒนาง่ายเนื้อหนังเพิ่นได้หางดีพี่น้องมึงเอานะครับแล้วก็สำคัญคืออัตลักษณ์เพิ่นดีเนาะ
ครับ
ตากระแต้มพี่น้องเฮาโคนเขาควายใหญ่ได้ยักลูกแล้วครับนี่
ลูกตัวสามในท้องนี่แหละครับ
ตัวที่สามในท้องเนาะ
ครับ
บัดนี้จุงหันหน้ามาทางผมมานี่ผมสิบ่งอ่องคอเพิ่น เออนั่นเด้เอาเป็นไดพี่น้องเฮาพูดน่ะ ลูกตัวที่สามค่าทองเนาะ
ครับ
อัตลักษณ์ชัดเจนพี่น้องเฮาเอิกขาวจันผ่านเลยพี่น้องครับอ่องยาวพร้อมนะครับผูกโบพี่น้องครับตัวนี้เบื้องตาบักไงบัดนี้ตาแต้มบักย่างไงพี่น้องเฮาพูดน่ะ ปาน โอ้ยแม่งคำเบียเนาะ
เนี่ยกับเบียร์
แม่งคำเบียจับตาทางเขาเปิดดี วงเขานี่ออกจากส่งขั้นซ้อนแบบนี้เนาะ
ครับ
กวงดีเอากลมลงน้อยครับบัดนี้ ป้าเด็กกวางลงบ่ได้คอเนาะคนเขาควายใหญ่เนาะ
ครับ ครับ
วงเขาดีพี่น้องเฮาเขาเปิดดีเอายกขึ้นเลยครับบัดนี้พูน โอ้คนนี้เฉิดดีเฉิดดีเฉิดดียกดี ป้าดพี่น้องเฮา นั่น เป็นไดเบิ่งเอาบาดนี้ พูดน่ะโอ้ยบัดอันย่ำเฮามาทายพันแดดบดเนาะ
ครับ
ว่าเงินมันแดด คักพี่น้องเฮา ทึก ปวดพี่น้องครับ ได้การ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 ห้าหมื่นกับห้าพัน
ครับ
อ่าราคานี่ก็สิคุยได้ที่เนาะ
คุยได้ครับคุยได้
คุยได้คือเก่าพี่น้องเฮาเพิ่นเปิดแบบแบ่งปันพี่ปันน้องเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
จักเดือนก็หกเดือน
หกเดือนครับต้องหกเดือน
บิ๊กเบิร์ดหกเดือนในท้อง
บิ๊กเบิร์ด
นั่นพี่น้องเฮาแล้วก็สาวน้อยสร้างอุดร
ครับ
แล้วก็สาวน้อยตัวแรกกับบิ๊กเบิร์ด
บิ๊กเบิร์ดครับ
คือหาเทีย ห่วยมันแสนคุ้ยสามตัวสี่หัวใจนี่มันบ่บ่ถึงสองแสนตัวนี่
ครับ
<laughs> หาเทียพี่น้องอยากยกไปแบบ ถึงสามเลยสิมีราคาพิเศษให้เพิ่นบ่
มีครับมีครับ
มีเนาะมีเนาะนี่นี่พี่น้องเฮาเอาพี่น้องครับมักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองกับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ขนงามตัวนี้เนาะ
ครับ
หาบแอกมีคูเลยเนาะ
ครับ
หาบแอกก็มี หาบเงินหาบทองก็มีพี่น้องเฮาพญาก็มีอีกเด้เนาะ
ครับ
พูดน่ะ พูดน่ะเพิ่งเอาพี่น้องเฮาเพีย ขวัญแบนเนี่ยก็มี แม่ห้างเปิดสินมีคูหนึ่งจิ้มหน่อยพร้อมพี่น้องเฮาเอาเพิ่นขึ้นนมไข่เพิ่นแยกลูกมาใหม่ดิครับ
ครับ มัน แยกลูกมันมา
อืม
ครับ
นี่พี่น้องมาฉีกเอาและบ่ลูกมันน่ะ
ครับพี่น้องเอาไปแล้วครับ
โอ้โถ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  โอ้ยพี่น้องเฮาเบิ่งคุณพวน เบิ่งทานี่แห่งโพดแล้วพี่น้องครับนี่ อืมเอา พุ่นน่ะถ่ายเพิ่นเอาเบิ่งคัก เนี่ยถ่ายเอา ถ้าเทียพี่เทียน้องเอ่อเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นบ่สะดวกมาเบิ่งตนเบิ่งตัวอันนี้ก็เอ่อบ่ได้ตกได้แต่งพี่น้องเฮา
ครับ
เอาให้พี่น้องได้เบิ่งสิเลยนะครับ อ่ารับประกันว่าวิดีโอผมกับตัวจริงควาย
วันนี้กันหรอกครับ
บ่หนีกันครับตรงปกแท้แน่นอนครับนี่ครับที่ผมถ่าย
ครับ
นี่พี่น้องเฮา แต่ว่าก็สะดวกกับมาเบิ่งตัวจริงเนาะ
ครับ
สะดวกให้พี่น้องน้องมาเบิ่งตัวจริงแหละครับนี่ นี่พี่น้องเฮาสายพัฒนา
ปฏิบัติตัวกัน
ทุกตัวเลย แล้วก็มีสายเลือดแล้วก็ยังสิ
ครับ
สูงคงเคียงไงกระดูกโพดแล้ว หายากแบบเนี้ยพี่น้องเฮากล้วยเจ็ดเดือนสูงร้อยยี่สิบห้าพี่น้องครับอู้มันหายากเลย เบิ่งเอาพุ่นน่ะ มันซ้ำกล้วยสายพุ่นน่ะเด้พุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งเอา ก่อไผ่ก่อนี่มาปวดแท้เหรอเอามักตัวไหนหรือว่าแบบอยากยกก็จังพูดคุยต่อรองราคาเพิ่น
ครับ
สำหรับคลิปนี้พ่อไปสนิทสักก่อนนะครับเนาะ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม